กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Life is a game หรือชีวิตคือเกมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาเพชรนะครับ ซึ่งเพชรในเกมนี้มันก็จะหายากอยู่พอสมควรเลยแหละ แต่ผมจะทำให้ หาง่ายนะครับผม หาง่ายแบบง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ 48 เพชรนะ โอเค ถามว่าเพชรเอาไปซื้ออะไรได้ก็ซื้อพวก skin ซื้ออาชีพซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อได้หมดเลยนะครับผม ซื้อฉากก็ยังได้นะ โอเค คือเราไม่จำเป็นต้องเติมเลยนะ เราแค่ทำตาม ให้ท่านผู้ชมทำตามผมเท่านั้นนะ แล้วก็ใจเย็นๆ ย้ำนะครับว่าต้องใจเย็นๆเท่านั้นนะ โอเค เราก็กดเริ่มกันเลย เพชรจะไม่มาใน3ช่วงวัยก็คือวัยทารก นี่ก็คือวัยทารกนะครับผม แล้วก็วัยเด็ก แล้วก็วัยเรียนจะไม่มีนะ มันจะมา ตั้งแต่วัยทำงานเป็นต้นไป วัยทำงานมันจะมาเป็นช่วงด้วยนะ ผมจะบอกนะคะว่ามาช่วงไหนบ้าง มันเขาไม่เรียกว่าสูตรนะครับ เขาเป็นว่าเรียกว่าเทคนิค กดผิด <laughs> โอ้กดผิด สมองไปหมดแล้ว โอ้โห เก็บได้น้อยมากเลย นี่แล้วกัน ศิลปะ ช่วงนี้ก็คือช่วงวัยเรียน ก็คือยังไม่มีนะ โอเค โอเค ช่วงนี้เราก็เก็บความสุขไปก่อนนะครับผม ถ้าพูดไม่ชัด ก็ขออภัยด้วยนะครับผม หรือถ้ามีเสียงรบกวนไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ข้างบ้านก่อสร้างนะ
Okay.
โอเค ช่วงวัยทำงาน เพชรจะมาหลัง เพชรจะมา หลัง นี่ หลังการ present งานนะครับผม หลังจากการทำงาน ไอ้กดแบบนี้แหละ นี่ไง มาพูดปุ๊บมาปั๊บเลย present งานก็ทำงานนะครับผม เป็นแบบ <laughs> เมื่อกี้แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงนะ โอเค เพชรมาอีกแล้ว โอ้ โอเค เกือบเก็บไม่ทัน เพชรจะมาเกมละประมาณ 4-6 เม็ดนะครับผม อย่าเพิ่งบอกว่า เฮ้ย มันน้อยอ่ะ ฟังก่อนนะครับ ฟังทำให้จบ ดูคลิปให้จบ ท่านผู้ชมจะบอกว่า โอ้ เพชรมา มันมหาศาลเหลือเกินนะ โอเค เม็ดจริงด้วย โอเค ทันคนนี้อยู่ อะไรวะ ทันคนนี้ไหมทันคนนี้ไหม คนนี้ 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 เอาไหม โอ้จบกัน3คนไม่เอากูเลย โอเค โสดไป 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 นี่นะครับ ช่วงวัยแก่นี่ก็ ช่วงวัยแบบ ผมงอก ก็จะมีเพชรอยู่นะท่านผู้ชม ก็จะมีเพชรอยู่นะท่านผู้ชมก็เก็บ ไป ย้ำนะครับว่าอยากให้มันลงพุงนะครับแต่เกมนี้เพราะว่ามันจะกระโดดเก็บยากเกือบตายแล้วลืมไปแถบความสุขเหลือน้อย มันถ้าลงพุงมันจะกระโดดเก็บเพชร ช้ามาก นะโอเคโอเค ช่วงนี้วัยที่เริ่มแก่ก็ ไม่เริ่มแก่แก่แล้ว มันก็จะมานะไอเพชรอะ นี่ไงมาแล้ว โอเคโอเคมา2อันเลยโอเคเยี่ยมยอดมากครับผม โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ โอเคจบ จบกันจบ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  โอเคจบ ขอตัดไปตอนที่จบเกมเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็โอเค ถ้าสมมุติเรากดไอ้หน้าอะไรหมดแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ก็คือให้เราดูวิดีโอนะครับแล้วเราก็จะได้เพชรคูณ2ตาเนี้ยผมเก็บเพชรได้4เพชร คูณ2ไปก็จะได้เป็น8เพชรนะ โอเค ก็กดดูโฆษณานะ ขอตัดไปเลยนะครับผม
OTP
โอเค โอเคโอเค ดูโฆษณาจบเลยนะเพราะเขาไม่ได้จ่าย <laughs> ก็จะมาดูเพชรนะได้กี่เพชร ได้เพิ่มมากี่เพชร เพิ่มมาเยอะเลยนะท่านผู้ชม ถือว่าเยอะมากนะ ก็ ให้หาแบบทำวิธีนี้บอกเลยนะคะว่าเพชรมหาศาลแน่นอนทำไปเรื่อยๆ ซื้อของได้ทุกอย่างนะครับผมนะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมวิธีการง่ายๆแค่นี้เองนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ Life is a Game ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด sub นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ